เห็นว่าบรรยากาศน่าเล่นมากครับ ไลฟ์สดแล้วครับ <chuckles> เราเจอเพื่อนหลงทางมาครับ ไลฟ์สดครับ <chuckles> อันนี้เพื่อนหลงทาง บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ?
เย็นสบายมาก
น่า น่าแบบลงเล่นมาก
เสียดายไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา
เราไปซื้อชุดมาเปลี่ยนชุดว่ายน้ำไหม?
<chuckles> เออ <chuckles>
เนาะ น่าจะโอเค น้ำเย็นมากครับ
มันเลยไม่ถึงน้ำผุดเลย
น้ำเย็นมาก ใช่ น้ำเย็นแล้วก็ใสมาก ดูตรงนู้นใสมาก ๆ เลยครับ คนลงเล่นเยอะมาก ส่วนข้างหน้าของเรา เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าครับ นี่ครับ ข้างหน้าของเราก็คนเยอะเหมือนกันครับ น่าเล่นมากครับ เราจะให้ชมบรรยากาศที่อยู่ตรงน้ำผุดนะครับ มันต้องเอา เอาเสื้อผ้ามาเล่นนะเธอ แล้วก็แต่แบบว่านั่งรออยู่ตรงนี้แบบ
อืม
ได้ทั้งวันเลยก็ได้ เพราะว่าบรรยากาศมันดีมาก มีลาน
ต้องตั้งใจมาเล่นน้ำ
ใช่ มันมีลานแต่ว่ามัน
สักครึ่งวัน สักครึ่งวันแล้วเราค่อยไปต่อที่อื่น
เออ เนาะ แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า เอ่อ เขาดูดบุหรี่ ตรงเนี้ย มี จะมีดูดบุหรี่บ้าง
อันนี้ต้องห้าม มันควรจะห้าม
อา มันมีดูดบุหรี่ แต่ว่าบรรยากาศมันดีนะครับ นี่ครับคนที่เล่นอยู่ข้างหลังก็มีนะครับ บรรยากาศดีมากครับ เย็นมาก ๆ อยู่ได้ทั้งวันครับ ใครอยากมาก็มาเลย เราอยู่ที่ไหนนะครับคุณ คุณครับเราอยู่ที่ไหนครับ?
อุทยานน้ำผุด <chuckles>
<laughs>
อุทยานน้ำผุด
ถ้าจำไม่ผิด ถ้าบอกชื่อไม่ผิด
น้ำออกบ่อนะ
น้ำบ่อออกบ่อบ่
น้ำออกบ่อ
อันนี้เราอยู่อุทยานน้ำออกบ่อ <chuckles> น้ำออกบ่อ อันนี้น้ำก็เย็นแรงเดะครับนี่ น้ำเย็นแล้วก็ใสแรง เห็นบ่ครับ เหมาะที่จะมานั่งพักผ่อน มาลี้ <chuckles> มาลี้ก็ได้นะครับ อืม บรรยากาศก็สวยมากครับ อ้าว มีคนดูด้วย เฮ้ย เธอ เฮ้ย เธอมีคนดูด้วย <chuckles>
สองล้านคนเหรอ
นี่มีคนด้วย คนชื่อนี้ <laughs>
อ๋อเพื่อนที่อยู่ไอ้นัทไงที่อยู่เยอรมันหรือเปล่า
<laughs> แต่บรรยากาศดีมากครับ ตรงนี้ครับ วิวก็งามเดะ วิวก็งาม <chuckles> ให้ดูข้างหน้านะครับ โอ้ อันนี้ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับ อันนี้ด้านหลังของเราครับ บรรยากาศดีมาก ว่าง ๆ ก็ขี่รถมาเล่นได้นะครับ คุณที่อยู่ ดูอยู่ตอนนี้คุณก็ขับรถมาเล่นได้นะครับ ตอนนี้ครับ อื มันเป็นน้ำที่ใสมากครับ ตรงนี้ครับ น้ำใสมากๆเลยนะครับ น้ำใสมากเลยครับ เพราะว่าเราต้อง เราต้องมีชุดมาเล่นน่ะ
อืม
เสียดายเนาะ เราไปซื้อชุดมาเล่นบ่วะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งตรงนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่มันอยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้นะครับ อ้าว <chuckles> อ่า เดี๋ยวดูข้างหน้านะครับ ไม่ต้องเห็นหน้า ไม่ต้องเห็นหน้าคนพากย์แล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศที่มันเป็นน้ำนะครับ นี่ครับ เราจะให้ดูสดๆ แต่มันแบบเย็นมาก มาอยู่ตรงนี้เย็นมากเลยครับ เย็นมากๆเลยครับ เสียงแบบเย็นมากๆครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะ
ใจ
ลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศน้ำใสๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสัมผัสกับน้ำแล้วนะครับ
<chuckles> เธอจะเล่นเหรอ
อ่า ไม่หนาวนะครับ ไม่หนาวอากาศเย็นดีครับ ไม่หนาวเลยครับ อากาศเย็น อากาศเย็นดีมากๆนะครับ แล้วก็น่าจะมาพักผ่อนได้นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้เอาพวกเสื่อแล้วก็ ให้เอาพวกเสื่อแล้วก็เสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะครับ ให้เอาเสื่อแล้วก็เสื้อผ้ามาเปลี่ยน เพราะว่ามันมีที่ให้ปูเสื่ออยู่ตรง ตรงโน้นนะครับ แล้วก็มีที่ให้เล่นน้ำ ก็น่าจะเอาเสื่อมาปูแล้วก็เอาชุดมาเปลี่ยนนะครับ น้ำใสมากๆครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นแบบใสมากเลยนะครับตรงนู้น ใสจริงๆครับ ใสมากครับ น่าลงไปเล่นมากนะครับ ตอนนี้เรารอสมาชิกที่กำลังเดินทางมาสมทบนะครับ แล้วเราก็จะไปสถานีต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคนเล่นน้ำไปพลางๆก่อนนะครับ ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวช่องปลิวนะครับ <chuckles> เพราะว่ามันมีคนเล่นน้ำอยู่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ หมวกใหม่ครับ ใช่หมวกใหม่ซื้อมา ห้าสิบบาทครับ <chuckles> ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันสถานีต่อไป เราจะไปสถานีต่อไปแล้วนะครับ สถานีนี้อยากเล่นน้ำมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม บ๊ายบาย สวัสดีครับ